ตัวนั้นก็ดอย ตัวนี้ก็ตกรถ หรือจะขายมันให้หมด แล้วถือแค่เงินสดไปเลยดี เฮ้อ
อย่าเพิ่งท้อ ลองใช้กลยุทธ์ Core and Satellite ช่วยปรับพอร์ตก่อนดีไหม
Core and Satellite
หลักการของ Core and Satellite จะแบ่งสัดส่วนการลงทุนออกเป็น สอง ส่วน โดยส่วนที่ หนึ่ง คือ Core หรือส่วนหลัก ส่วนนี้จะเน้นการลงทุนในระยะยาว ซึ่งใช้เงินลงทุนประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตลงทุน และลงทุนในหลาย ๆ สินทรัพย์เพื่อกระจายความเสี่ยง ส่วนที่ สอง คือ Satellite หรือส่วนเสริม ส่วนนี้จะใช้เงินลงทุนประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือของพอร์ต เน้นการลงทุนในระยะสั้นถึงกลาง โดย key หลัก ๆ ของ Satellite เนี่ยจะเป็นการลงทุนตามโมเมนตัมตลาดในตอนนั้น ๆ เช่น ช่วงที่ราคาไก่ขึ้นสูง หุ้นที่ทำฟาร์มและจัดจำหน่ายไก่ก็มีสิทธิ์ที่จะมีกำไรเพิ่มขึ้น แต่ถ้าส่วนของ Satellite ดันทำผลตอบแทนได้ดี เราก็สามารถขายทำกำไร และเอาเงินไปเพิ่มลงทุนในส่วน Core ได้ด้วยนะ
โห แบ่งลงทุนแบบนี้ก็แจ๋วเลย ระยะสั้นก็ได้ ระยะยาวก็ดี
ใช่แล้วละ